การณ์ที่เกิดขึ้นในอิสราเอล แต่สำหรับ ทางรัฐบาลไทยเนี่ยสิ่งที่เป็นห่วงและเป็นกังวลสูงสุดเนี่ยคือความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนชาวไทย แล้วเราจะต้องดูแลไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับในเรื่องการเยียวยาแล้วก็ผู้ที่ บาดเจ็บนะครับและผู้ที่ถูก จับตัวไปนะครับตรงนี้เราก็ต้องหาช่องทางเต็มที่นะครับในการที่จะให้เขาปล่อยตัวพี่น้องชาวไทยออกมาให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นในเวลานี้เนี่ยทางในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็ก็ค่อนข้างจะมีความพร้อมนะครับแล้วก็ทางกองทัพอากาศเองเนี่ยก็ได้ประสานกันตั้งแต่เริ่มต้นเหตุการณ์เมื่อทราบเหตุการณ์ก็ได้ทำทันทีเลยนะครับทางกองทัพอากาศก็ให้ความร่วมมือเต็มที่ตอนนี้ ก็คงเรารอรอรอสัญญาณเท่านั้นครับรอคำสั่งว่ามีความพร้อมเมื่อไหร่ที่ที่จะต้องบินออกไปรับคนไทยกลับมานะครับซึ่งน่านฟ้าก็ยังปิดอยู่
ขออนุญาตนะคะ
ครับ
คนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยค่ะที่บอกว่าสามคนนี่คือตอนนี้เนี่ยอาการเขาอยู่ในระดับไหนแล้วก็ได้รับการรักษาหรือยังคะแล้วก็
ครับ
ญาติเนี่ยได้ประสาน
ตอนนี้ก็ทางสถานทูตก็เข้าไปดูแลอยู่แล้วนะครับครับ
ค่ะ
ค่ะขออนุญาตนะคะออขอแปลทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษสำหรับสื่อมวลชนที่ติดตามทาง Facebook Live นะคะเราก็เข้าใจว่ามี สื่อมวลชนต่างประเทศอยู่ในห้องนิดนึงอะค่ะสักครู่ค่ะเชิญค่ะ
The Deputy Prime Minister and Minister of Foreign Affairs just stated Thailand's position on the unfolding violent situation in Israel. He stressed that the Royal Thai government and the Ministry of Foreign Affairs has been working around the clock. The Prime Minister has been following developments closely and has instructed the Royal Thai Embassy in Tel Aviv to provide real-time updates, coordinate with the relevant authorities in Israel, and contact Thai migrant labor. At present, our embassy is coordinating with authorities in Israel to confirm the following information on Thai nationals, which is one Thai fatality, eight Thai people injured, and eleven Thai people captured. D P M F M asked for the media's kind cooperation not to publish the names of the affected Thai nationals. He informed that the Prime Minister has also issued an order for the Royal Thai Air Force to be on standby for immediate evacuation of Thai nationals from Israel by air as needed. This afternoon at one p m, the Department of Consular Affairs, Ministry of Foreign Affairs, is hosting an urgent meeting of the Emergency Coordination Center involving all relevant Thai agencies to coordinate and integrate efforts on this matter. In closing, D P M F M assured that the Thai government prioritizes this matter and will do its utmost to protect Thai nationals. The Thai government condemns violence in all forms and calls for the cessation of violence and the immediate release of all innocent civilians.
Further details can be uh, given by uh, our team after the meeting, please.
ครับ
เรียนเชิญค่ะท่าน
สุดท้ายนะครับพอดีต้องขอโทษผมต้องเดินทางไปสนามบินครับคือต้องให้มีความชัดเจนนะครับว่าเราเวลานี้เรายังไม่ทราบข้อเท็จจริงว่า ในทางการเมืองระหว่างประเทศเนี่ย เกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้ประณามฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลยนะครับเพียงแต่ว่าเราที่เราประณามเนี่ยเราประณามเรื่องการใช้ความรุนแรงนะครับแล้วก็ สิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวไทยที่เป็นผู้บริสุทธิ์เนี่ยไอ้ตรงนี้เราไม่สามารถที่จะรับได้นะครับ ขอบคุณมากครับ